พริกกระเทียมหัวหอมเผ็ดตามใจชอบ อันนี้ไม่ค่อยชอบเผ็ดเท่าไหร่ใส่เท่านี้ ข้าวเบือ จะตำใส่พร้อมใบยะนางหรือตำใส่พร้อมเครื่องก็ได้นะ อันนี้เราตำแยกเพราะว่าเราจะแบ่งไว้ใส่หน่อไม้พรุ่งนี้ด้วย ตำเสร็จเราจะใส่ตู้เย็นไว้ครึ่งหนึ่งใส่แค่นี้
ใช่อย่างนั้นแหละ
ละลายเข้า ใส่ขี้เหล็กที่ต้มไว้แล้ว ใส่ปลาร้า ใส่น้ำปลา ถ้าไม่พอค่อยปรุงเพิ่ม ใส่รสดี สุกแล้ว ชิมแล้วนัวแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผัก ใส่เยอะๆเลยต้นหอม แกงขี้เหล็ก ใส่หนังวัวบ้านเรา